ทำแล้วมันจะ ถ้าเกิดเอาเป็นอาชีพเนี่ยมันจะยืนระยะได้อย่างไร สินค้าเราจะเป็นที่ต้องการของตลาดไหม นะ ถ้าเป็นที่ต้องการ นะเราพัฒนาคุณภาพ อย่างไร นะครับ เราจะทำให้สินค้าของเรามีราคาเพิ่มขึ้นสูงเป็นที่พอใจที่เขาจะควักเงินมาซื้อ สินค้าของเราได้อย่างไรเพราะฉะนั้นความรู้เป็นเรื่องสำคัญมากตั้งแต่ต้นทางกลางทางปลายทาง ไม่เฉพาะการเกษตร จนถึงเรื่องของช่องทางการจำหน่าย รวมถึงการใช้เทคโนโลยีต่างๆเหมือนเรานึกถึงส้มโอทับทิมสยามเราก็นึกถึงนครศรีธรรมราช
ครับผม
ผมก็ได้กินอยู่นะแต่ได้ข่าวลูกหนึ่งก็หลายตังค์มาก
ราคาแพงมากนะครับ ถูกต้อง
นะมีตังค์ถึงได้กิน นะครับก็อร่อยกินแล้วก็อร่อยนะครับผมก็กินส้มโอมาหลายที่นะครับ ก็ของเราถ้าจะแข่งกับเขา นะนอกจากตลาดภายในของเราแล้วเนี่ยถ้าจะออกไป สู่โลกข้างนอกก็ต้องมีความรู้เกี่ยวกับตลาดไม่ว่าตลาดเขาต้องการอะไร แล้วก็ผลิตอย่างที่เขาต้องการนะจะ
ครับ
อินทรีย์จะปลอดภัยจะอะไรก็แล้วแต่ขอให้ได้มาตรฐานหรือจะมี GI ของคุณก็ได้นะครับรวมถึงแพคเกจจิ้งของคุณ นะที่ส่งถึงมือเขาแล้วก็มีความภาคภูมิใจและรู้ว่ากินส้มโอเมืองรอง คุณอาจจะมีกล่องก็ได้ส้มโอเวียงแก่นผมมากินแล้วใครส่งมาให้ไม่รู้วันนั้นนะผู้ตรวจ เขาไปตรวจเชียงรายมาเขาแวะแพร่ก็เอาส้มโอเวียงแก่นมาให้กินผมก็ได้กินส้มโอเวียงแก่น นะส้มโอนครปฐมชัยนาทอ่างทองก็ได้กิน
ครับ
แต่ว่า รสชาติก็แล้วแต่คนชอบอย่างคุณนายผมไม่ชอบกินส้มโอ วันไหนที่มีผมมีส้มโอผมจะเก็บไว้คุณนายรู้เลย
<laughs>
ว่าคุณนายเขาจะกินแล้วเขาจะรู้นะ
ครับ
พิจิตรเนี่ยผมเคยอยู่แล้ว นะส้มโอท่าคอยเนี่ยนะกินมาเยอะแล้วนะครับก็อยากฝากถึงเกษตรกรเหมือนท่าน เกษตรจังหวัดบอกนะครับก็คือต้องมีความรู้ทุกเรื่องไม่ใช่แค่ปลูกนะครับ รวมถึงเรื่องต้องทำให้ผลผลิตของเราเป็นที่มีคุณภาพนะครับเบสิกสุดเลยเป็นสินค้าที่ปลอดภัยเป็นสินค้าที่มีคุณภาพเป็นสินค้าที่ลูกค้าเราต้องการนะครับถ้าคุณภาพสูงเท่าไหร่ดีไม่ดีมาจองถึงสวน นะครับจองเป็นเลยนะว่าเอาทั้งสวนรวมถึงสินค้าที่
ครับ
บางประเทศก็ต้องการ จีนเนี่ยชอบกินผลไม้ นะถ้าเราเปิดประเทศได้นี่ไม่เหลือรถไฟมาก็ไม่เหลือนะบางประเภทเนี่ยผลไม้เขาก็จะไปส่งให้ผู้คนของเขากิน
ครับ
นะครับก็เป็นเรื่องที่ทางราชการควรสนับสนุนถ้าก็สามารถทำรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรครับ
โอเคนะ
ท่องเที่ยวนะครับภูเก็ตกระบี่สมุยพวกนี้นะครับ รวมถึงเชียงใหม่ด้วยนะครับก็ฝรั่งอาจจะมาเชียงใหม่ นักท่องเที่ยวต่างประเทศก็ถ้าเป็นไปได้เขาคงมองว่า มีเมืองอะไรที่อยู่ใกล้เชียงใหม่ที่พอไปกลับได้ที่ยังปลอดภัยหรือไปแล้ว การเสี่ยงน้อยก็มีแพร่เนี่ยนะครับติดโควิดน้อยอันดับท้ายๆของประเทศ ก็ต้องเตรียมการรองรับกันฤดูหนาวที่จะมาถึงนะครับ ผมก็แจ้งหน่วยงานทุกหน่วยนะครับไม่ว่าส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวมถึงภาคเอกชน ได้จะทำแผนงานโครงการที่เกี่ยวกับการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับภายในไตรมาส 1 ไตรมาส 2 ก็คือตั้งแต่ 1 ตุลา จนถึงสิ้นธันวาแล้วก็ตั้งแต่มกราปีหน้าจนถึงสิ้นมีนาปีหน้า ว่าจะมีแผนการอะไรที่กระตุ้นเศรษฐกิจให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยได้เงินมันเข้าสู่ระบบ แล้วก็เงินมันเข้าสู่กระเป๋าตังค์พ่อแม่พี่น้องคนแพร่ไม่ว่าจะเป็นลักษณะทั้งมหภาค รวมถึงการ สิ่งที่เรียกว่า local economy คือเศรษฐกิจฐานรากที่เราชำนาญกันในจังหวัดแพร่รวมถึงการท่องเที่ยว ในจังหวัดที่เรามีจุดเด่นเรื่องอัตลักษณ์เรื่องวัฒนธรรมเรื่อง ประเพณีเรื่องโอท็อปต่างๆ ก็จะเอาจุดนี้มาขาย ความเป็นที่สินค้าที่เพิ่มมูลค่าทำให้พี่น้องได้มีเงินมากขึ้น เราตั้งใจอย่างนั้นก็ต้องอาศัยการรวมพลังของคนทั้งจังหวัดแพร่สร้างแบรนด์สร้างการรับรู้ไปยังสาธารณชนในจังหวัดต่างๆ ว่าการท่องเที่ยวภายในประเทศเนี่ยซึ่งไปเที่ยวกันไม่ไกลเนี่ยท่านสามารถมาได้ที่แพร่ด้วยความปลอดภัยโดยเฉพาะหน้าหนาวเนี่ยพามาเป็นครอบครัวที่ท่านใกล้ชิดกันไปยังสถานที่ต่างๆในแพร่เนี่ยมีตอบโจทย์ได้หลายอย่าง
เห็นว่าโรงแรมก็ได้มาตรฐาน
ครับโรงแรมก็ได้มาตรฐาน ที่กินที่เที่ยวมีพร้อมนะครับภูมิทัศน์พร้อมบรรยากาศพร้อมภูเขาอากาศพร้อมเหมาะที่จะมาเที่ยวในเวลาที่ท่านมีมาตรฐานก็คือได้ฉีดวัคซีนกันมาแล้วนะครับหรือมีความมั่นใจในพื้นที่ที่ท่านไปว่าผู้คนเขาได้ฉีดวัคซีนกันมากขึ้นรวมถึงการแพร่เชื้อน้อยในจังหวัดนั้นๆอย่างเราได้เปรียบตรงเรื่อง การแพร่เชื้อน้อยครับถือว่าเป็นการควบคุมโรคได้ดีครับ
ครับขอบคุณครับ
อำเภอรองเจ้าบ้านปินเจ้า บ้านปินนี่ก็ขึ้นชื่อแล้วนะ อันนี้ลายทางรถไฟแล้วเจ้า อันนี้พันธุ์อย่างขาวน้ำผึ้งเจ้าขาวน้ำผึ้งมันมีพันธุ์อย่าง มีพันธุ์ขาวแตงกวา ขาวน้ำผึ้ง ปลูกนั่นก็จะที่ไหน โอ้ แล้วเราไปขายที่ไหนเนี่ยขาย จะแพงของ จะแดดกัน นี่เดียวที่ทำมาขาย สมัยก่อน
ครับสำห ส้มโอที่นี่นะครับ เป็นพันธุ์ขาวน้ำผึ้งนะครับ แล้วก็รสชาติดีอร่อยเป็นที่ต้องการของตลาดแล้วก็ผู้บริโภคนะครับ จากการที่ทางสำนักงานเกษตรอำเภอได้ซื้อไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็เกษตรกรทั่วไปเนี่ยก็รู้สึกว่าติดใจในรสชาติ แล้วก็มีการสั่งผลผลิตของสวนนี้มาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งหนึ่งที่จะยืนยันได้ว่าส้มโอสวนนี้เป็นส้มโอที่มีคุณภาพในด้านการผลิตและการตลาดและเป็นอัตลักษณ์ของอำเภอลองในอนาคตต่อไปครับผม
สวัสดีครับ วันนี้พามาชมสวนส้มโอของพี่วิโรจน์นะครับถวมแก้วครับ ที่ตำบลป่ากลางอำเภอลองจังหวัดแพร่ครับ ก็สวนส้มโอก็แปลงนี้นะฮะสวนนี้ได้ถูกคัดเลือกให้เป็นจุดเรียนรู้โครงการส่งเสริมอาชีพด้านการเกษตรตามอัตลักษณ์และภูมิปัญญาท้องถิ่นปี 64 นะครับ ก็วันนี้จะพาไปชมสวนนะครับ ตามมาเลยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายวิโรจน์ ท่วมแก้วครับ อยู่บ้านแม่ปานตำบลแม่ปานอำเภอลองจังหวัดแพร่เจ้าของสวนส้มโอ พันธุ์ขาวน้ำผึ้งสวนนี้มีอยู่181ต้น อยู่ในแปลงนี่ครับ ก็ปลูกมาในโซนที่อยู่นี่ประมาณ8 ปีครับ แต่ว่ามีโซนอยู่โน่นก็ประมาณเมื่อปี45ก็ผลผลิตออกไปเรื่อยๆนะครับ แต่มันจะมีช่วงที่ว่าหนักๆกับประมาณเดือนตุลาพฤศจิกาแต่ว่ามันจะมีไปเรื่อยๆกูเดือนครับ บางเดือนมันก็มี200-300 โล บางเดือนก็หลาย เพราะว่ามันส้มมันจะมีไปตลอดครับ ในต้นเดียวเนี่ย มันจะมีทั้งดอก มีทั้งหน่วยครับเรื่องดูแลเนี่ยมันก็เราต้องใส่ใจหนักกว่าใส่ปุ๋ยนะครับเราต้องดูแลตลอดไอ้ระหว่างที่ว่ามันเป็นหน่วยเราต้องขยันมาดู หากว่าลูกใดที่มันบิดมันเบี้ยวแต่เขาก็ตัดทิ้งเราต้องใส่ปุ๋ยครับ ต้องทำใส่ปุ๋ยให้ครบสูตร รสชาติถึงว่าจะดีครับมันก็ไอ้เรื่องปลูกส้มโอนี่รายได้มันเข้ามาตลอดครับ มันได้ทุกเดือน แต่ถ้าว่าหน้าแล้งเนี่ยเขาก็ต้องพยายามต้องขยันใส่น้ำของมันนะครับเรียก3 วัน หรือว่าอาทิตย์ละครั้งใส่น้ำก็ต้องดูหากว่ามันมีหนอนไม่ยาวเขาก็พ่นยาป้องกันมองครับ และ ช่วงที่ว่าส้มโอมัน กำลังจะ ติดผลมาสัก ลูกมาสักมะนาวเนี่ยเราก็ต้องใส่ปุ๋ยครับ ปุ๋ยสูตรเสมอ ถ้าหากว่ามันใกล้จะเก็บอีกสัก2 เดือนเราก็ เอาปุ๋ยสูตร เอาปุ๋ยหวานนะครับ ไอ้สูตรนักไทย 13 13 21ก็ได้นะครับ ถ้าหากว่าเราบ่ใส่ปุ๋ยอะไรนี่มันก็รสชาติมันก็จะบ่ใครปอด ล้ำเท่าไรนะครับ ครับคลิปนี้ก็คงจะเต่าเอี้ยนะครับ เพราะว่าผมกับอาจารย์จะอู้ยังนักนะครับเนาะ คือวันนี้ก็เป็นเจ้าหน้าที่เกษตรอำเภอแล้วก็ เกษตรจังหวัดเป็นก็มาชมสวนนะครับ หากคนใดจะเอาไปเป็นตัวอย่างก็ได้นะครับ แล้วก็จะมี กิ่งพันธุ์ขายตัวครับ ถ้าสนใจสั่งได้ครับ เบอร์โทร 082 180 5509ครับ ครับ ก็ตัวนี้แล้วครับ
ตัวนี้ เขาทำเองครับ
ทำนี่หัวเชื้อทำเองครับ
อ๋อ ครับ